สวัสดีครับคุณผู้ชม มาแล้วนะครับกับการอัปเดตข่าวสารใหม่ล่าสุดที่สดตรงทุกวันใน NSP 198 และเป็นประจำทุกสัปดาห์นะครับ อีกเช่นเคยกับการอัปเดตเพลงฮิตติดชาร์ตในสัปดาห์นี้ ในวันนี้ก็จะมีข่าวดีล่าสุด เพลงในลูกทุ่งสเตชันชาร์ตรายงานอันดับเพลงประจำสัปดาห์ ประจำวันที่ สิบสี่ ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก และจะเป็นการรวบรวมคะแนนตั้งแต่วันที่ เจ็ดถึงสิบสาม ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ รายงานโดย ดีเจอาร์ม อมรเทพ เราตามไปดูอันดับเพลงจากหนุ่มๆจากยุ้งข้าวกันเลยนะครับ ว่าในสัปดาห์นี้จะอยู่ในอันดับที่เท่าไหร่ ในวันนี้นะครับ ก็จะมีข่าวดีจากเพลงใหม่ล่าสุดของสามหนุ่ม อาร์ เอส เอฟ ไรอันซันฟอร์ม เพลงใหม่ที่เพิ่งปล่อยออกมาล่าสุดนะครับ ในเพลงช็อตฟริวจังหวะโจ๊ะโจ๊ะโดนใจ ดนตรีสนุกสนานจากสามหนุ่ม และในสัปดาห์นี้มาแรงไม่ธรรมดานะครับ อยู่ในอันดับที่ สิบ ในการเริ่มต้นในสัปดาห์นี้นะครับ และเพลงต่อไปเพลงขอลาของน้องลีโออาทิตย์ก็ยังคงติดอันดับที่น่าพอใจมากเลยทีเดียวนะครับ ในสัปดาห์นี้ และยังติดชาร์ตอย่างเหนียวแน่นในหลายๆสัปดาห์ที่ผ่านมา ก็ยังคงครองตำแหน่งอันดับที่ เก้า ในสัปดาห์นี้นะครับ และต่อมาเรามาดูเพลงที่ยังคงปังอย่างต่อเนื่องนะครับ ในหลายๆสัปดาห์ที่ผ่านมา เพลงของหนุ่มไรอันรวยๆปังๆ เพลงเดี่ยวที่ยังคงครองใจ เอฟ ซี แฟนคลับได้อย่างเหนียวแน่นในหลายๆสัปดาห์ต่อเนื่องเลยทีเดียวนะครับ และเรามาดูกันต่อที่ชาร์ตต่อไปที่มาแรงไม่แพ้กันนะครับ ใน Next Word เพลงฮิตติดชาร์ตเพลงรวยๆปังๆของน้องไรอันกาดบัณฑิต ก็ยังคงติดอยู่ในอันดับที่ เก้า ในสัปดาห์นี้นะครับ และตามมาอีกคนก็คือ เพลงขอลาของน้องลีโออาทิตย์ ก็ยังคงติดอยู่ในอันดับที่ สิบ และนี่ก็คือการรายงานอันดับจากลูกทุ่งเน็กเวิร์ด ยี่สิบ อันดับเพลงประจำสัปดาห์ และมาปิดท้ายกับเพลงที่มาแรงในลูกทุ่งออนไลน์นะครับ เพลงช็อตฟริวของสามหนุ่ม อาร์ เอส เอฟ ไรอันซันฟอร์ม ก็ยังคงติดอยู่ในเพลงใหม่มาแรงในสัปดาห์นี้นะครับ และขอขอบคุณที่ได้เห็น เอฟ ซี แฟนคลับต่างชื่นชอบผลงานของหนุ่มๆยุ้งข้าวเรคคอร์ด และติดตามผลงานอย่างดีตลอดเรื่อยมานะครับ และคุณผู้ชมสามารถเข้าไปชมผลงานของศิลปินยุ้งข้าวได้ในช่อง YouTube ยุ้งข้าวเรคคอร์ดได้เลยนะครับ และขอขอบคุณข้อมูลจากการจัดอันดับในสัปดาห์นี้ในทุกๆชาร์ต หากไม่อยากพลาดข่าวสารใหม่ๆที่สดตรงทุกวันติดตามได้ใน NSP 198 และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารใหม่ล่าสุดในช่องของเรา สวัสดีครับ